จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับสองสูตรหลักหน่วยล่างของเรานะคะก็ชน ตัวเลขการคำนวณนะคะก็ชนกันนะคะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมจ้ะ สำหรับสูตรคำนวณทั้งสองสูตรนี้จ้ะตัวเลขเดิน หลักหน่วยล่างนะคะก็ชนทั้งสองสูตรนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับ การคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณทั้งสองสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ แล้วก็สำหรับสองสูตรนี้แล้วก็ยังมีตัวเลขชนอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะมีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะที่เดินต่อมานะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างทั้งสองสูตรนี้นะคะในงวดที่แล้วนะคะสองสูตรนี้ก็ชนกันนะคะท่านผู้ชม แล้วสำหรับสองสูตรนี้นะคะงวดต่อมานะคะก็ยังชนก็ยังมีตัวเลขชนอีกนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยการต่อนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะตัวชนของเรานะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณโดยกันต่อนะคะ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหกบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ศูนย์คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสี่ศูนย์นะคะตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ สำหรับแนวทางในการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนี้ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะทางเราขอทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้จ้ะสำหรับสองสูตรนี้นะคะในงวดที่แล้วเขา ตัวชนของเรานะคะเขาสองตัวเลขนะคะเลขศูนย์และเลขหกนะคะตัวเลขชนนะคะท่านผู้ชม ก็มาตัวเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ตัวชนหลักหน่วยล่างก็มาตรงๆนะคะ จ้ะเพราะฉะนั้นขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อแล้วก็สองสูตรนี้แล้วก็ยังชนอยู่นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกหกนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขสามเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะนี่คือเลขเด่นสูตรหลักหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สิบหกนะคะ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่สองนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สามสองครั้งบวกสองบวกสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณเลขเด่นนะคะคำนวณได้นะคะเลขหกเลขแปดและเลขศูนย์ผลรางวัลนะคะออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสี่ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามศูนย์นะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ศูนย์นะคะนี่คือผลรางวัลในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ สำหรับสองสูตรนี้ ที่ลงให้ท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะก็ชนของเรานะคะเลขหกและเลขศูนย์มาตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณที่สองนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ แนวทางในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์สามครั้งก็ศูนย์นะคะ จ้ะศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบได้เลขศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองนะคะได้สอง สองบวกสองนะคะได้สี่ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะสำหรับแนวทางหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะ นี่คือเลขเด่นนะคะในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับสองสูตรนี้นะคะที่เดินต่อในงวดวันที่ สิบหก นะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สูตรที่หนึ่งนะคะคำนวณได้นะคะเลขสามเลขเก้าและเลขศูนย์และสูตรคำนวณที่สองเลขคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมสังเกตได้ว่า สองสูตรนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะ คำนวณได้นะคะเลขศูนย์ตัวเลขชนนะคะท่านผู้ชมสองสูตรนี้ยังเดินต่อนะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์นะคะตัวเลขชนของเรานะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ศูนย์ตัวชนมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ